ก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ ที่ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ ผมจะทำให้เต็มที่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ จากวันแรกมาตรงนี้ก็แบบไม่คิดเลยครับว่าจะได้เข้ามาในบ้านAFด้วยซ้ำครับ เพราะว่าแบบตอนแรก ก็ไปสมัครก็ไม่ก็หวังครับ แต่คือแบบไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้เข้ามาถึงขนาดนี้ครับ เกินคาดเกินคาดมากๆครับ แล้วก็ ฝันแบบฝันที่เคยคิดมาก็สำเร็จแล้วครับ ขอบคุณมากครับ หายเหนื่อยเลยครับ หายเหนื่อยมากๆ แล้วก็มีแรงแบบที่จะทำอย่างอื่นต่อไป มีแบบ มี เขาเรียกว่ามีกำลังใจที่จะแบบทำงานต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ ก็ <laughs> มันก็ไม่ได้รันทดนะครับ แต่คือแบบก็มาเองครับ ก็คือไม่อยากรบกวนพ่อแม่ครับ ก็นั่งรถทัวร์มาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตอนนั้นแบบพอได้เขาให้รอวันที่สองอะครับ ก็คือรอวันต่อมาก็ไม่มีที่พักก็เลยแบบ ก็ไปหาที่พักในขอนแก่นนอนเองอะไรครับ ก็ไม่ได้รันทดเลยมากแต่ก็ภูมิใจครับที่ได้มาถึงวันนี้ตอนนี้ครับ ก็อยากเป็นนักร้องครับ แล้วก็ทำงานอยากเป็นนักร้องแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ในวงการต้องขยันขยันนะครับ แล้วก็ทำให้เต็มที่ทุก ๆ อย่าง เพราะว่าเขาให้โอกาสเราคนดูให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ขอบคุณจริงๆครับ ให้มิตรภาพอย่างแรกเลยครับ แล้วก็ ให้ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นมันต้องแบบ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราครับ แล้วก็ได้ทำตามความฝันของผมอะครับทำให้ผมมีวันนี้ได้ครับ ตกใจยืน <laughs> อึ้งอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ก็ออกไปก็ต้องไปเรียนนะครับ เพราะว่า ก็อนาคตก็อยู่ที่การเรียนของเราครับ
รู้สึกดีมากครับ เป็นเวทีที่ใหญ่มาก <laughs> รู้สึกตัวเล็กไปเลยฮะขึ้นมายืนก็ทำเต็มที่แล้วครับ ภูมิใจมากครับมันเกินคาดคือผมเป็นตัวสำรองเข้ามาแล้วผมก็ไม่เคยประกวดเวทีไหนเลย แล้วก็ร้องเพี้ยนทุกวีคเต้นก็ไม่เก่ง <laughs> ก็ ติด1 ใน 5มันก็เกินคาดแหละฮะแล้วนี่มาได้ที่2มันก็ยิ่งเกินคาดเข้าไปใหญ่ฮะแบบไม่ทันเตรียมตัวแล้วก็ มึนมากฮะรู้สึกมีหวังครับหวังไว้ว่าเวทีนี้คือฝันของผมอยากจะเข้ามาให้ได้ รู้สึก ภูมิใจมากครับไม่เสียใจเลย รู้สึกคุ้มครับเป็น2 เดือนครึ่งที่ผมเข้ามาที่แบบคุ้มค่ามากครับ
รู้สึกดีใจมากครับ ไม่คิดว่า คนอย่างผมจะเข้ามาถึงตรงนี้ได้ครับ มาถึงเป็นคนสุดท้ายก็เวอร์แล้วครับ แล้วก็มาได้ที่สามก็เวอร์ไปอีกครับ ก็ดีใจมากครับ
ขอบคุณจากใจจริงๆครับ เราแบบบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักแต่แบบก็ให้กำลังใจกันมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนมาทำให้พวกเราแบบได้มาสนิทกันได้มารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ ที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้ขอบคุณครับ
จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้า